นะคะมีแอร์ตรงนี้มีแอร์มีเฟอร์นะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะห้องทำอะไรบ้างห้องก็จะมีนะคะปูกระเบื้องใหม่ค่ะวันแรกเลยนะคะเราก็ปูกระเบื้องใหม่เลยนะคะแล้วก็รื้อฝ้ากับฝ้าอันเก่าเอาออกไปเลยนะคะเราใส่อันใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนใส่ฝ้านะคะเราก็ตีโครงเสร็จปุ๊บเราก็เดินสายไฟค่ะสายไฟนี่เดินให้ใหม่หมดเลยนะคะทุกจุดนะคะเดินให้ใหม่หมดแล้วก็ปลั๊กก็มีทุกที่เลยนะคะมีรอบห้องด้วยนะคะปลั๊กตรงนี้ปลั๊กตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะปลั๊กค่ะคือมีทุกที่เลยนะคะอีกอย่างคือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะอยู่ใกล้นะคะ บี ที เอส บางจากนะคะจะทะลุไปออนสี่สิบสี่ก็ได้นะคะแล้วก็นะคะในห้องก็แต่งครบแบบนี้เลยนะคะที่บอกเขาอยู่ได้เลยมีทั้งแอร์ทั้งเฟอร์ไม่ต้องไปผ่อนที่ไหนแล้วผ่อนที่เดียวคืออะไรนะคะมีทั้งแอร์ทั้งเฟอร์นะคะดังนั้นไม่ต้องแบบว่าซื้อห้องเสร็จปุ๊บต้องมาเอาหาเงินมา renovate นะคะหาเงินมาซื้อแอร์มาซื้อเฟอร์เองนะคะไม่ต้องแล้วนะคะครบจบที่เดียวนะคะกู้ธนาคารก็ได้แต่เรายื่นเอกสารให้หรือว่าซื้อสดก็ได้ซื้อสดไปหลายห้องแล้วนะคะลูกค้าพร้อมนะคะช่วงโควิดก็มีเงินเหลือนะคะอยู่ห้องมีอะไรคิดเยอะแยะนะคะแล้วก็เขาก็มาคิดว่าเอ้ยซื้ออยู่เองดีกว่าไม่เช่าแล้วนะคะอ่ะอันที่สามกู้ไม่ผ่านก็สามารถผ่อนเป็นเจ้าของได้อีกนะคะคือแบบคุ้มสุดๆเลยนะคะนี่ค่ะเรามาเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยปึ๊บค่ะข้างหน้าค่ะเดี๋ยวออกมาข้างนอกนะคะนี่ค่ะนี่นะคะข้างนอกห้องอันนี้ก็จะเป็นห้องมุมนะคะห้องมุมของเราก็จะอยู่หัวมุมตรงนี้เลยนะคะจะเป็นมุมตึกค่ะแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาค่ะก็มีเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะคะเข้ามานะคะมีเหล็กดัดให้ทั้งหน้าประตูนะคะด้านหลังนะคะเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะคะประตูให้ประตูก็เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะประตูเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็ประตูใหม่เลยนะคะลูกบิดก็เปลี่ยนให้นะคะก็คือเกือบหมดทั้งหมดนะคะที่เรา renovate ให้นะคะนี่ค่ะแล้วก็พื้นก็อย่างนี้นะคะก็จะเป็นกระเบื้องนะคะเป็นหินแกรนิตนะคะเป็นอะไรนะแกรนิโต้ขนาดหกสิบเซนคูณหกสิบเซนนะคะจะเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ช่องเนี่ยค่ะก็จะก็ไม่เหมือนกระเบื้องเซรามิกที่ช่องมันจะกว้างกว่านี้มันจะช่องจะแคบกว่านะคะแล้วก็เวลาเราดูมันจะสวยเรียบเนียนไปทั้งผืนเลยนะคะอันนี้เราก็ใส่ขอบบัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะขอบบัวนี่ค่ะนี่ค่ะก็สวยงามนะคะก็จะเข้ากับขอบวงกบนะคะขอบวงกบประตูเข้ากับขอบหน้าต่างตรงนี้นะคะคือเข้าหมดกันหมดทุกอย่างนะคะแล้วก็นะคะฝ้าของเรานะคะก็วันแรกทำกระเบื้องวันที่สองทำฝ้าใหม่นะคะเดินสายไฟทำฝ้าใหม่นะคะฝ้านี้เราก็ใส่เป็นดาวไลท์เรียบร้อยสวยงามนะคะนี่ค่ะก็